สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณดวงประจำเดือนตุลาคมค่ะ คลิปนี้ timeless นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณค่ะ สามารถฟังได้นะคะ เดือนนี้เหมือนชีวิตของคุณนะคะ จะคล้ายๆกับหนังรักดราม่าเบาๆค่ะ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง จะรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอสำหรับบางอย่างหรือว่าบางคน คุณอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่า เราดีพอแล้วหรือยัง เราโอเคพอไหม เขาจะเลือกเราหรือเปล่า แต่ฟังควีนนะคะ คุณทำดีมากแล้ว แค่ยังไม่เจอคนที่มองเห็นความดีตรงนั้น และเดือนนี้แหละ ที่คุณจะเริ่มเห็นว่า บางคนควรเก็บไว้ในใจ และบางคนควรเก็บกระเป๋าไปเลยค่ะ ความรักเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณยังโสดค่ะ จะมีคนเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะ อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนคุยกันค่ะ เบาๆ สบายๆ แล้วก็ความรู้สึกก็ค่อยๆ พัฒนามากขึ้นนะคะ ค่อยๆ รู้สึกดีขึ้นค่ะ แต่คุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเขาจะมาดีไหมนะคะ ขอให้ดูที่การกระทำไม่ใช่คำพูดค่ะ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครบางคนที่เป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนค่ะ บอกเลยว่าเดือนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงของการตัดสินใจ ใจของคุณจะเริ่มไม่ไหวกับความคลุมเครือที่เกิดขึ้นนะคะ และจะมีโมเมนต์ที่คุณคิดว่าพอได้แล้วหรือเปล่า ใครที่ยังเฉยๆนะคะ จะถูกคุณเทแบบนุ่มๆ แต่ใครที่อยู่จริงนะ ใครที่แบบชัดเจนกับคุณเนี่ยเขาจะเริ่มขยับเข้ามาชัดขึ้นค่ะ หัวใจของคุณตอนนี้พร้อมจะรักแล้ว แต่ขอให้เป็นคนที่รักแบบไม่ต้องฝืนนะคะนะ สำหรับเรื่องงานค่ะ เดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกเหมือนทำงานเก่ง แต่ยังไม่มีใครเห็นฉัน สปอตไลท์ยังไม่ส่องมาที่ฉันสักเท่าไหร่ หรือมีงานที่ต้องทำเพิ่มขึ้น แต่คำชมไม่เพิ่มเลยอะหรืออาจจะเป็นแบบ งานเพิ่มแต่เงินเดือนไม่เพิ่ม แต่เชื่อควีนเถอะค่ะว่าความพยายามของคุณไม่สูญเปล่านะคะ ปลายเดือนนี้เนี่ยจะมีแสงสว่างบางอย่างเข้ามา โปรเจกต์ที่คุณเคยดองไว้ หรือแผนที่คิดว่าไม่ work เนี่ยจะมีทางเดินใหม่ค่ะ คนบางคนในที่ทำงานจะเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณ และคุณจะรู้ว่าการอดทนแบบเงียบๆก็มีรางวัลของมันเหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องเงินค่ะ เดือนนี้การเงินของชาวกรกฎเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปังเวอร์นะ แต่ก็คือไม่พังค่ะ มันมีความนิ่งๆที่แอบสบายใจได้อยู่นะ รายรับยังมาแบบพอดี รายจ่ายไม่ค่อยเยอะมากค่ะ แต่ต้องระวังค่าใช้จ่ายจุกจิก อย่างเช่นพวกสั่งของออนไลน์ตอนตี 2หรือว่าช็อปเพราะอารมณ์ล้วนๆนะคะ โชคเล็กๆมีเข้ามาเป็นพักๆค่ะ เช่น มีคนช่วยแชร์ค่าข้าว หรือว่ามีของฟรีมีโปรปังแบบส่วนลดเพียบอะไรเงี้ย ไม่ใช่อะไรที่แบบถูกหวยงวดใหญ่อะไรอาจจะยังไม่ใช่นะคะ แต่จะมาในจังหวะที่พอดีจะทำให้คุณใจฟูนะคะ ในตอนที่คุณกังวลเรื่องเงินอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ร่างกายเนี่ยไม่ได้น่าห่วงนะ เพราะคุณก็ออกกำลังกายแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าเรื่องใจเป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจมากๆในเดือนนี้นะ เพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวกับพลังงานรอบตัวง่ายค่ะ ถ้ามีคนรอบข้างเครียด คุณก็จะเครียดตามโดยไม่รู้ตัวค่ะ แต่ถ้าเจอคนพูดลบๆนะ คุณก็จะรู้สึกหมดแรงทันทีค่ะ แนะนำให้หาเวลาพักใจกับตัวเองอย่างจริงจังนะคะ ปิดโซเชียลสักวัน เดินเล่นคนเดียว ฟังเพลงที่ชอบ ไปอยู่ใกล้น้ำหน่อยเนาะ เพราะน้ำกับกรกฎคือของคู่กันค่ะ อยู่ใกล้เมื่อไหร่ใจจะสงบเมื่อนั้นนะคะนะ คอมเมนต์หัวใจสีแดงไว้นะคะ แล้วควีนจะเปิดไพ่เพิ่มให้อีกใบสำหรับชาวกรกฎโดยเฉพาะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ในเดือนตุลาคมบ้างนะคะ เพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยใจดีเกินไปจนบางทีลืมดูแลใจตัวเอง เดือนนี้ก็เลยขอให้คุณรักตัวเองก่อน แล้วความรักดีๆจะเดินมาหาเองแน่นอนค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่อยากปรึกษาส่วนตัวอยากเช็คดวงด้วยกันก็หลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะควีนช่วยมากกว่า 27,000 เคสทั่วโลกและควีนรอที่จะช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จค่ะ